ใส่อันนี้ใส่กะทิมีบอก ไม่มีนะไม่มีใส่กะทิไม่มีโอ๊ตไปโอเคบ๊ายบายจ้าจะโชคดีไปบ๊ายบายจ้าจ้า
ใส่สิ โอเคโอเคโอเค อ่าอ่าอ่าบ่เอาหยังเนาะ
ฮะเอาตังค์ให้ไหม
เอาตังค์ผมอยากได้เงินนี่เบิ่ง
ก็ถาม
เออ
ก็ถามที่ถูกเรื่อง
ไป ออกไป ไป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  ของเราอยากได้เงินว่าจะได้กระจก
อ่ะเราก็บอกว่าก็ถามไปเงินมีทองร่ำรวยกว่าเดิม
ห่วย
แล้วก็ให้ได้แอบสัญญกรรมด้วยนะให้มีเงินไปสัญญกรรมให้หลอกกว่านี้ไง ให้ดูดีกว่านี้หลอกกว่านี้
อ่า
นี่คล้ายๆไผ่ไผ่พงศธรมา
เอามา
ดูคล้ายๆไผ่พงศธรนะ
เออคืออยู่คืออยู่
ใช่
เพลงสิเพลงหนึ่ง
เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังนะคะ
อ่า
สาวสาสาวสาเสิงเศร้า แม่คือเมาลูกสาวคนเดียว อยากมีแฟนของฉันเที่ยว กระสุมกระเสียวเข้ามาเลยพี่
เพลงไพ่นี่
อ๋อ ลูกปัดพิมพ์สนกค่ะ สาวสาเซิงเศร้า
อ้าวขอให้ขอให้เจ้าร้องเพลงพี่ไผ่พงศธร
อ๋อไผ่พงศธรมาทำ
อ่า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 
อยากมีเธอเป็นแฟน อยากเดินควงแขน กับเธอคงสุขดังฝัน กรุงเทพประเทศไทยเซ่
อ่า
อ๋อไม่เหมือนคนไปทำไร่ทำนาทำสวนเซ่ก็มันเหมือนคนไปแอบสัญญกรรม
เอา
อ๋อ
สัญญกรรมได้ได้หนาข่อยก็ยังดังเนี่ยคือเก่าอยู่นี่
อ๋อไม่ไม่นะ เหมือนคล้ายๆว่า ไปดึงไปดึงขึ้น
ดึงขึ้น
ดึงขึ้น
อ๋อดึงให้มันโด่งให้มันคมขึ้น
มันโด่งมองไหนเลยก็บางอย่างฮักแม่มอยู่นี่
ก็มันโด่งตรงนี้สิ
โอ้ย
แล้วตรงนี้สิกับตรงนี้สิ
ข่อย ข่อยโด่งมาตั้งแต่เกิด
อ๋อบอกแล้วมันก็คมอย่างเงี้ยมันคมคล้ายๆมีดสอง
อ้าวบ่
โอ้โหมีดชงกู
คมอ่ะ ใช่เซ่
จะเว่าดีๆเลย
อ้าวก็จริงสิแบบว่ามีสองคมที่ว่ามันสับแล้วก็ขาดเลยอย่างเงี้ยเออสับแล้วก็ขาดเลยอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหม ถูกไหมเออ สับแล้วก็ขาดเลย อืมคล้ายๆมีดสองคมสับแล้วก็ขาดเลยน่ะ ใช่ไหมตัดแบบว่าขาดซับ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 ตัดปุ๊ดอย่างเงี้ย
สับสับตัดพุทธ
ใช่สิ
อันนี้คือเว้าหน้าเว้าหน้าคมบ่
อ๋อหน้าคมแล้วก็ดังคมด้วยเนี่ยคล้ายๆ
โอ้
คนไปไปแอบสัญญกรรมมาเลยเนี่ยไป้เนาะไปเที่ยวไปอะไรมาแล้วก็ไปเที่ยวไปอะไรไปแอบสัญญกรรมมานะ
โอ แม่นบ่ไอ้เตียง แปลมาบ่
เอาเวลาได้ไปสัญญกรรมคอยจะ
อ้าวก็ รู้หลาปลาสวีทอย่างนี้ก็ไปเที่ยวได้เซ่เออดูหลาปลาสวีทอย่างนี้
นูราปาสวีท
ก็ไปไกลได้เคยไปกว้างไกลได้ไปเที่ยวสวรรค์เขตเอ้ยเอ้ยไปอะไรนะ
เออ
เวียงจันทร์วังเวียงและประเทศไทยกรุงเทพ
อ่า
เนาะไป เออไปเที่ยว กรุงกรุงเทพประเทศไทยบางเวียงไปไกลได้นะ ไปได้ไหมได้ไหมระดับนี้ไปได้ไหม
เออ ไปได้บ่อ้ายเจะไปไทยได้บ่
ได้ไหมได้เนาะได้เขาบอกว่าไปได้
ไปได้ถ้ามีเงิน
ระดับนี้ไปได้ ใช่ถ้ามี ถ้ามีแล้วมีตังค์แล้วก็ต้องดูดีด้วยนะเนาะถ้ามีตังค์แล้วก็ดูไม่ดีก็ไม่ได้นะ ต้องดูดีด้วยเนาะ
เอ้า
อืม
มันก็จังได้แบบว่า เสมอเสมอเสมอภาคเพียรเสมอ เออเสมอต้นเสมอปลาย
อืม
เออเขาก็ต้องมองดูดีด้วย อันนี้ด้วยไม่ใช่ว่า มองดูไม่ดีไม่ได้เนาะก็ต้องดูดีด้วยว่าเอ๊ะสะอาดไหมดูดีไหมอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ซำนี้ดูดีเลยบ่ซำนี้จ้ะ
โอ้เท่านี้นะโอ้ก็ใช้ได้นะ
เออ
เนาะ
ใช่ได้
ก็หมายถึงว่าไปเที่ยวหมายถึงว่าไปเที่ยววังเวียงไปอนาคตไปไกลได้
อ่าอ่าอ่า
เออไปไกลได้
เออ
ไปไกลได้อยู่ยังไปได้อยู่ถ้าอยากไปเนาะ
อ่า
แล้วแต่ว่า จะหยุดหรือจะไป
อ่า
อืม
เออ แล้วแต่ว่าจะหยุดหรือจะไปใช่ไหม
อื
เนาะก็แล้วแต่ว่าจะหยุดหรือจะไปอย่างเงี้ย
ม
<laughs> ใช่ไหมอ๋อหมายถึงว่าคือตั้งใจนี่คือมาเที่ยวหรือมาทำอะไรเนี่ย
มาเที่ยวยังมาเข้าห้องน้ำนี่ข่อยมาแตะขี่นี่
มาเขา แล้วแล้ววันนี้กลับ
เออ
ไปนอน
เอาจะไปจะพูดแล้วไปนอนไปกินแล้วก็นอน
อ๋อไปกินแล้วก็นอน มาเที่ยวแล้วก็นอนอ๋อมามาแล้วก็มาขี่มาขี่แล้วเขากลับเมื่อนอนอ๋อกลับเมื่อนอนใจอ่ะ
เออ มานั่งเล่นนี่นะมาซื้อกาแฟกินนี่
อ๋อค่ะ นี่รู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้แย่อะไรเขาก็เติบโตดีนะธุรกิจของ
เออ
เอาแย่ยังเออมันคนกินมันหลายหนึง
เขา เออใช่สิเขาก็ไม่ได้แย่มันก็ธุรกิจเขาก็เติบโตมันก็ ใช้ได้นะเนาะอันนี้อเมซอนใช่ป่ะอเมซอนอ๋อก็หมายถึงว่ามันก็ยังเติบโตมันก็
อ่า
อืม
โอ้
มันไม่ล้มละลายมันก็ใช้ได้นะ
เว้าเล่าเฮาเป็นหยัง
อ๋อนั่นแหละหมายถึงว่า มันก็ยังเติบโตละกะมันยังบ่ล่มละลายก็ถือว่าใช้ได้ได
เออ
เออโอ
เนาะถือว่าโอเค
้
เออ
มันบอกโอเค thank you เออก็ถือว่าใช้ได้ว่ามันเติบโตขนาดนี้มันบ่ล่มละลายนี่ถือว่าใช้ได้
ก็เว้าเล่าเฮานี่เป็นหยังเล่าอยู่เล่านำกัน
แต่ถ้าล่มพังขึ้นมาเนี่ย
เออ
คือว่าบ่เกิดนี่ใช้บ่ได้
อ่าอ่า
ความหมายว่าความหมายจังว่าคือว่ามันบ่ใหญ่บ่สูงนะก็คือว่ามันก็บ่ผ่านจังซั่นนะ
เออ
อืมได้ล่วได้ล่วงไปมันน้ำมากบาดนี่
หมายว่าบ่ใหญ่บ่ใหญ่บ่สูงบ่ใหญ่บ่เติบบ่โตถือว่าบ่ผ่าน
ขอถามหน่อยจะเว้าชีเบิดมือบ่
ฮะ
จะเว้าแบบนี้เบิดมือบ่
ก็หมายถึงว่า เวลาเว้าจังเว้า เวลา เวลาคุยก็จังคุยมีเวียกมีการมีงานจังเว้าจังคุย
บ่ อ่า มีเวียกแล้วบ่นี่น่ะ
ฮะเออ อันนี้แหละเขาเรียกว่าเวียกก็เวียกนั่นเออเวียก
โอ้ โหเวียกแหละ โอ้ก็ได้
เออ
จะเวียกนั่น
เห็นแต่หน้าเจ้านี่เว้าบ่ได้หยุดบ่ได้หย่อน
บ่ก็หมายถึงว่าเออเวียกอะไรอันนี้คือว่าเวียกไปก่อนนะถ้าอย่างนั้นมีอะไรจะถามอีกไหมไม่มีใช่ไหม
จักสิถามหยัง
สิไปใช้ได้นี่
อ๋อหมดคำเว้าและวาจาหมด หมด หมดแบบว่าแค่หมด จะคุยจะถามจะพูดจะจา
เจ้าเจ้าสิไปไสเจ้าสิไปไส
โอเค ก็ไปเดินอย่างให้สังคมเขาเห็นบ้างไปหมูบอยู่ใน
ไปหมูบ
ไปหมูบอยู่ในหูกบอยู่ในหูจีหล่อหูกระปูน่ะเขาไม่ไปเขาไม่เขาไม่รู้จัก
ไปหมูดอยู่นู่น โอ้ยมันยาม มันยามฝนเจ้าสิไปอยู่ฮูกบจังไดมันบ่มีฮูยามนี่
เออ ไปหมุดที่รูจีหล่อจีหล่อหูน่ะ
ไปหมุดที่ดู
เขาบอกว่าเขาไม่รู้จัก
อ่า
ไปหมุกอยู่ไปอยู่ในถ้ำเขาไม่รู้จักเขาบอกว่าต้องออกมาให้สังคมเขาเห็น
อ่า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 
เพราะว่าถ้ายังมี
อืม
ยังมีสังคมอยู่
อ่าอ่า
ได้ได้
เออแต่ว่ายังมีสังคมอยู่ก็เลยออกมาให้เขาเห็นว่าเออให้สังคมเขาเห็น
อืม
ให้ผู้คนเขาเห็นบ้าง
บ้านเจ้าอยู่ไสบ้านเจ้าอยู่ไส
จ้ะ การจะบอกว่า
เอาไปจะชี้ไปจะเขาจะฮู้
ตรง ตรงไปทางค่ายทหารตรงหมอลอยเก้า
อ๋
และเลี้ยวไปทาง
โอ
อ
กก้วิกกกวิกป่าวิกป่า
อ่า
แล้วมันเป็นมือว่านใช่ไหม
ผู้
บ้านชัยเพชร
ใกล้ค่ายทหารผู้
อืม
อ๋อคืออยู่ใกล้ระเบิดใกล้ปืนแถวบ่ยันตายบ่
ตัวว่า ตัวกลับไปเล่นตัวไปเที่ยวไปเล่นน้ำ
อืม
บ่
ตัวไปเที่ยวไปเล่นน้ำสั่งตัวไปถามหาตัวไปถามหาแล้วไปเล่นไปเที่ยวไปเล่นน้ำ
โอ้ยไปเหียงแต่ไปเจอเจ้าเทื่ออะไรชายเด็กกะฮูกันออกออกฮ้อนแหละ
แน่ เออก็ไปถามหาก็ไปเล่นไปเว่าไปจ้าไป
เจ้าชื่อหยังให้ถามหาน่ะ
เนี่ยนะบัดนี้คือ น้องออน น้องออนคนเดิม น้องออนแต่แต่น้องออนเขาก็น้องออนเขาเปลี่ยนชื่อเลยนะ
อืม
น้องออนออยออยอ้อยอ้อยปุ๋ยปุ๋ยโอเค
น้องออน
อาจารย์น้องออนออยออยอ้อยอ้อยปุ๋ยปุ๋ย
อืม
น้องอ่อน อ้อยอ้อยปุยปุย
โอเคนะคะ จะเปลี่ยนชื่อแล้วนะ เออเปลี่ยนชื่อแล้วนะเออ
เปลี่ยนก็เปลี่ยนโลด
จ้าเป็นยัง
เปลี่ยนเป็นชื่อหยังละบาดนี่
น้องออน
น้องอ่อน
อ้อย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 ปุ๋ยปุ๋ย
โอ้ย
น้องอ่อน อ้อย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 ปุยปุย
อืมจักอ้อยจักอ้อยจักปุ้ยจักปุยบาดนี่
เป็นเป็นยังไงบ้าง เพราะไหมไม่ใช่แล้วเราก็ต้องถามว่าถือชื่อเสียงน่ะม่วนแล้วก็เพาะอยู่บอเพาะบอสื่อน่ะ
บ่
เพาะบอเออ เพาะบอแต่ยังเพาะอยู่นะ
จะเมาจะเมาหยังถามมันจะเมาหยัง
ไม่ได้เมาอะไรเมา โอ้ยเมื่อย
เมื่อย
อ้า
กินบ่กาแฟขี้เลี้ยง
ฮะ
กินบ่กาแฟ
เอากินสิถ้าให้ไม่กินก็ไม่ให้ก็ไม่เป็นไร
กิน เออเอาไปไปขึ้นไปเอาไปสร้างเอาไป
อืม
ไปถามตรงนั้นน่ะเหรอ
เออไปสร้างเอารถสิพาไปไป
ไป เนาะ
ฮะไม่เอาไปก่อนกลับไปแล้วล่ะ เดินป่าทิ้งแล้ว ไปก่อนไปย่างก่อนบ่ค่อยอยากสบายนะ
เอาก็สิสิซื้อให้
ฮะ
สิเลี้ยงแก้วจอกหนึ่ง
บ่ บ่
อยากกินหยังก็สร้างเอารถชาเขียวก็ได้กาแฟก็ได้
บ่ ไม่เอา เพราะว่า
อ้าว
จะไปซื้อ อันมีไหมน้ำเป๊ปซี่เป๊ปซี่มีไหม
ขอขึ้นไปเบิ่งไปขึ้นไปเบิ่งน้ำกันไป
อ้ายมาแล้ว
เออ
โอ้บ่เป็นหยังดอกอันนั้นนี่แหละ ไปก่อนสนะ
เออ
เอา
ไปใช้ล่ะ
อ๋อแล้วจะไปเห็ดคลิปไปเห็ดเวียกกันต่อบอลค่ะ จะไปย่างเลยเนาะไปเดินไปย่างไปสั่งเลยเนาะ
แม่น
แน่บ่กินบ่ที่ซื้อขี้เลี้ยงนี่เอาจะที่ย่านหยังนี่
อ่า ฮะ มีน้ำ โมเมนต์มันมีน้ำยังแน่
เอาน้ำหยังก็มีน้ำเป็นอันน่ะ
เพราะว่า
จะน้ำส้มน้ำหยังก็มี
กิน พอกาแฟหามันกินแล้วแต่เช้าแล้วเป็นไหมที่ว่า
มันมี
จะกินกาแฟอีกแล้วมันอยากอ้วกอย่างสินะไม่ใช่ว่าย่าเรามีน้ำเป๊ปซี่พอกินบ่ให้มันอ้วก
มีหลายอยู่
จ้าไม่อยากห้าอย่างสิ
ไปขึ้นไปเบิ่งไป
ฮะ
ขึ้นไปเบิ่งไป
ฮะ
อ่ะมีกล้องให้
ไปนะ
มีกล้องให้บ่มา
ไปนะไปย่างไปย่างป้าเลยเด้อไปก่อน ไปก่อนไปย่างแล้วแหละ
บ่ไปล่ะ
ฮะ
บ่บ่กินบ่
อ้าวก็มันบ่มีขายเห็นได้สั่ง
มีอยู่ในเทิงนี่
มีสบอ
เออ ก็ขึ้นไปเบิ่งฮะ
ว้าวไป
เอาเจ้าย่างขึ้นไปเบิ่งก็ก็ได้เอา
ฮะ
เออ
อ๋อให้มาเบิ่งไม่ใช่ว่า
ย่างขึ้นไปเบิ้งรถที่
ให้มาเบิ่งคน
มันอยู่ทางในหันเจ้าไปเข้าไปเบิ้ง
อ๋อมา อ๋อมา
บ่เชื่อข่อยหัน
โอ๊ย
ข่อยสิตัวเจ้าเฮ็ดซะ
เอาจ้าจ้าให้มาดูคน
โอ้ยอืมหามีรถหลายเลยนี่เห็นบ่เสื้อ
อ๋อเขาก็น่าเขาก็น่ารักสวยหมดทุกคน
เออ นี่ได้สิกินหยังนี่
ฮะก็บอกว่าอยากกินน้ำเป๊ปซี่
กินน้ำเป๊ปซี่ โอ้ย
เพราะว่ากินแล้วก็เป็น
นี่น้ำส้มก็มีได้เจ้าบ่เอาบ่นะ
ฮะ ไม่เอาขอบคุณมากเลยป้าโอเคแค่นี้นะถ้าอย่างนั้น
น้ำเปล่าบ่เอาบ่
จ้าก็ทานมาแล้วก็บอกกิน
ทาน
เออทานมาแล้วกินมาแล้วทานมา
อ่า
จ้าอยากกินน้ำเป๊ปซี่แบบว่าอ๋อ
ว่าไม่ชอนจะกินน้ำเป๊ปซี่
มันทานมาแล้ว ทานมาแล้วทานมาแล้วกินมาแล้วทานมาแล้วเอาไปก่อนนะ
ขนมได้บ่บ่ขนม
ฮะเอาไปฝากอ๋อได้ได้ได้ขนมอะไรเนี่ย
ปุ่น อ่า
ขนมยังไงฮะ
ปั้นซีบใส่ปลา
อ่า
คิดว่าเป็นที่ว่าใส่แบบว่ามันเป็นใส่อันนี้ใส่กะทิมีบอก
ใส่สิ
อ่าไม่มีใส่กะทิไม่มีโอ๊ตไปโอเคบ๊ายบายจ้าจะโชคดี
โอเคโอเคโอเค อ่าอ่าอ่าบ่เอาหยังเนาะ
จ้าบ๊ายบายจ้าจ้า ฮะเอาตังค์ให้ไหมให้เอาตังค์
เอาตังค์ ผมอยากได้เงินน่ะนี่เบิ่ง
ให้ไหม ก็ถาม
เออ
ก็ถามพี่ถูกเรื่อง
ไป ออกไป
ก็ถาม
ไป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  ของเราจะได้เงินว่าจะได้กระจก
อ่ะเราก็ก็มาก็ถามไป
ห่วย เอาเงินเดียวจะจะไปซื้อหยัง
เอาไปซื้อน้ำกินเซเอาไปซื้อเป็ดเป๊ปซี่เป็ดเซอร์กินเซ่
น้ำจะซื้อให้ก็บ่เอา
เป๊ปซี่กินไม่เอากินแล้วก็เทกับน้ำหัวกินแล้วค่ะมันอยากอ้วกแต่แล้วมันอยากจะอ้วก
เสีย เอาเอาเท่าไรเงิน
เอามาทำเอาให้เท่าไหร่ก็เอาให้ให้พอใช้เลย อ๋อขอบคุณมากเลยทำไมให้เยอะอ๋อขอบคุณนะคิดว่าจะให้แบบ ไอ้น้อยแต่ที่ไปให้โอ๊ยทำไมมีค่าขึ้นขนาดนี้โอ๊ยตายแล้ว โอ้
เอาทอนทอนมา
ฮะ ไม่ทอดแล้วให้แล้วขอเลย
เอาทอนมาเก้าสิบพันก็ให้สิบพันพอ
ไม่ขอขอเลย ขอเลยนะ
บ่แล้วก็ให้เจ้าสิบพันนี่ทอนมาให้ค่อย
ไม่มีทอน เออถ้าให้นะให้เลยขอเลยให้
โอ้
ไม่ขอ
จี
ให้ให้ก็ให้เลยก็ขอ
จีเอาบ่ใช่
เออมาท่านละจีคนครึ่ง
จีข้างเครื่องเนาะโทษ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 มามาพี่ก็ได้เอามา
เอาก็เอา เอาขอบคุณนะก็ไปแล้วนะ
โอ้ยโอ้ยพรให้แน่
ฮะอวยพรก็
โอ้ยพรให้มันมวนๆแน่
ให้ให้ให้ร้องให้ให้เป็นนักร้องนักดนตรีรวยๆแล้วก็หล่อกว่าเดิม แล้วก็จนได้มีเงินมีทองร่ำรวยกว่าเดิม แล้วก็ให้ได้แอบสัญญกรรมด้วยนะให้มีเงินไปสัญญกรรมให้หล่อกว่านี้ไง ให้ดูดีกว่านี้หล่อกว่านี้นี่คล้ายๆไผ่ไผ่พงศธรมา
อ่า เอามา
ดูคล้ายๆไผ่พงศธรนะ
เออคืออยู่คืออยู่
คล้ายๆไผ่พงศธรนะ
แม่นแม่นคือ
แม่นบ่
แต่ความจริงน่ะคือคล้ายเลยแล้วก็เหมือนเลยนะ
คืออยู่
ไผ่พงศธรนี่คือไผ่
ใช่ไหม ไผ่พงศธรใครจะไม่รู้ไผ่พงศธรก็อยากมีเธอเป็นแฟนไง
เจ้า เจ้าห้อง
อ่า
เอากันกินไงอะไรนะ
เป็นบ่
อ่า
คะ
เจ้าห้องเป็นบ่
ลองลองมาดูเพลงเพลงสิเพลงหนึ่ง
เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังนะคะ
อ่า
สาวสาสาวสาเสิงเศร้า แม่คือเมา ลูกสาวคนเดียว อยากมีแฟนของฉันเที่ยวกระสุมกระเสียวเข้ามาเลยพี่
เพลงไผอันนี้
อ๋อ ลูกปัดพิมพ์สนกค่ะสาวสาเซิงเซา
อ้าวขอให้ขอให้เจ้าร้องเพลงพี่ไผ่พงศธร
อ๋อไผ่พงศธรมาทำ
อ่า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 
อยากมีเธอเป็นแฟน อยากเดินควงแขน กับเธอคงสุขดังฝัน ได้แต่มองเธอ ก็ง่ายเหงาหายไปวันวันๆภาษาคนคุ้นหน้ากัน ที่เธอไม่รู้ความจริงบ้างเลยเป็นยังไงบ้างคะ
อ่า
เป็นยังไงไหม
ม่วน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 ถูกต้องถูกต้อง
เพราะมากเพราะมาก
อ๋อค่ะค่ะบังเอิญที่มีหัวใจนะเออบังเอิญที่มีหัวใจมา
ถูกต้อง ห่วยไผบ่มีหัวใจเลย
อ้าวก็ใช่เนี่ย
อ่าคนมีหัวใจก็ตายตัว
ก็ก็ ก็ก็มีหัวใจคนพูดไม่ได้ พูดไม่ได้ไม่มีหัวใจก็ตายสิ ก็พูดได้ถึงยังเป็นคนอยู่
เออ เออ
ถ้าไปลีอยู่ในถ้ำในหูกระปูใครเขาจะรู้จักเรา
อยู่
เลยเลย
ลาวผสมไทย
ใช่
เยลลี่อยู่ เออ
น้องอ้อเนาะน้องอ้อ
อะไรนะน้อง น้องออน น้องออน
น้องออน
งอน
อ้อยอ้อยอ้อยปุ๋ยปุ๋ย
ชื่อคือยาวแท้
เออ
ค่ะอ๋อเดี๋ยวนี้
เอาวัดนี้แม่นบ่
ค่ะเพราะว่า <laughs> น้องออนเขาน้องออนเขาเปลี่ยน น้องออนเขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะ เปลี่ยนชื่อแล้ว น้องออน อ้อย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 ปุ๋ยปุ๋ยบ๊ายบายขอบคุณนะบ๊ายบายทุกคนขอให้รวยๆร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงก็แล้วกันไปป่าแล้ววันนี้น่ะ
เออ เอาไปไป
ค่ะไปก่อนเด้อไปป่าก็เด้อบ๊ายบาย
เอาไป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 
thank you โชคดี
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เอ
ค่ะ
อ
เฮ้ย
อ้าวยังไม่ได้ติปเลยนะเออนะ
เอาเอามาไปเลย
ยังไม่ได้ติปเลยนะ
ว่าบ่ลืมดิ
ยังบ่ลืมบ่ซะ
อ้าว อ้าวไม่ไม่อ้าวก็ว่าจะให้เนาะไม่รู้ว่าไม่ให้แล้ว ไม่ให้แล้วเหรอ
เอาเอาเจ้าของสิไปเองเนาะ
อ้าวไม่ให้ก็เอาไม่ให้ก็ไม่เป็นไรนะเออก็ได้เฮ้ยจะนึกว่าจะให้ทิปใช่ไหมจะให้มาลัยให้ทิปเนี่ย
เออ
หรือว่ายังอยากฟังเพลงอะไรอีกหรือเปล่า หรือเธอเห็นฉันน่ะเป็นตุ๊กตาบาร์บี้
โอ
จักกะจีจักกะเจียม
้
อุ้ยสลุดกันแล้วชอบใครก็ใส่ชุดนั้น ชอบใครก็แต่งอย่างนี้ โอ้โอทำทีเป็นบอสัตว์หน่อยแต่ดีเสร็จให้เธอได้เรียกเธอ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 นะดูหรือเปล่าปลาดุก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 กินปลาปลาดับปลาดับปลาปลาปลาดุกกินปลาบาดี ไปก่อนนะ ขอบคุณมากเลยอันเนี้ยได้มาร้อย
อ่าโอเคโอเค
อ่า
เดี๋ยวนั้นดูสิหนาวหรือเปล่าเนี่ย
เออ
ยังกับบัดนี้
เอ้า
ก็ยังอบอุ่นอยู่นี่นานะ
เออ
เออดูสิ
เบิ่งลายมือให้
เบิ่ง
อ้าย
แน่
ลายมือดู
อะไรยังไงเฮ้ย
อ่า
เออ
ไปมาไปมาขอบคุณ
ไปไว FC ได้ไหม
จ้าค่ะที่ FC ก็ให้รวยรวยรวยร่ำรวยทุกคนสุขภาพแข็งแรงขอให้มีความสุข เนื้อหอมทุกคน แล้วในสามคนนี้ให้หล่อๆเฮงๆปังๆขึ้นกว่าเดิมนะจ๊ะ
ให้รอเบิดสามคนนี่
มีรถ ใหญ่
สาธุ
อีกคันหนึ่งนะ แล้วรวยแล้ว อย่าลืมน้องออน อ้อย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 ปุ๋ยปุ๋ยโอเคบ๊ายบายไป
โอเค อ่าสบายดี
จ้า
โอเคโอเค
สบายด
จ้าจ้าอ๋อีค่ะค่ะขอบคุณมากเลย
โอเค
สวัสดีสบายดีอยู่แน่
บ่ได้ไปหรอกมัน
โดย
สบายสละ
โอเคโอเคไปไปไป
จะไหนกลับมาอีกอีก
เออ
ไปแล้วคุณ
สาวงามประจำที่โน่พี่น้องเลย
เออ
เนาะอ่ามาเห็นนะบ่ได้เออบ่ได้บ่บ่ไปนะบ่ได้อ่าคำคำบ่ได้นะบ่ไปนะ
โดย เออ
คำเห็นหน้าบ่เตียงเนี่ยต้องเคยให้เพิ่นเรื่อยอยู่
เคยอยู่ที่ไหนเคยอยู่ที่
แต่ก่อนก็ให้ให้เงินเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ให้เพิ่นก็สิได้นี่แหละ
อืม
เพิ่นเพิ่นเคยย่างไปมาเรื่อยเนาะ
อืมย่างนำมื้อนี้แหละ
อืม
ถ้าว่าเคยเห็นหน้าแล้วเพิ่นต้องต้องได้นะบ่น้อยก็หลายนะไปซื้อก็มันก็สิมีดอกแนวว่าซื้อน้ำพอซื้อน้ำจักจอกจักหยัง
แต่พาเขาไปชื่อว่าบ่เอาเนาะเออ
บ่เอา
โอ
เป็น
้ ให้เพิ่นสั่งเอาบ่เอาเนาะ
แม่นเอ้าสีสันพี่น้องเอ้ยสีสันในช่องในนั่นเนาะ
ป้าปนกันไปเนาะไอ้เนาะอืม
ซีเรียสมาหลายเลยอ่าฮ่าๆแหน่จักบาทไปไปก่อนมานี่อยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้องเนาะ
ไป อืม
โดย
เราจะคุยก่อนสบายดีพี่น้อง
โดยอ่าพี่น้องเอ้ยอ่าโจ
แต่กล้องจำเป็น
โอเคไอ้โอเคเนาะอ๋อพี่น้องเอ้ยจังใดก็คือว่าเนาะกับสบายดีสวัสดี FC เมื่อสักครู่ทุกคนตอนนี้ก็พากันมาอยู่ที่ปั๊มปตทเนาะพ่อพี่น้อง เพราะว่าทางบ่แสนเพิ่นได้นัดกันเนาะหากับทางไอ้เตียงพี่น้องเอ้ยมีงานแน่เพราะว่าบ่เตียงเรากับบ่แสนนัดกันคือมอบเงินให้ไอ้เตียงอ่าไปอันน่ะเป็นปัวเนาะหาน้องอ่าน้องอีหยังก็พี่น้องเอ้ยบ่จิตเองก็กราบขอโทษขออภัยได้ๆเนาะบ่เคยใช้บ่เคยสัมภาษณ์เพิ่นจักเทื่อแต่ก็สมทบกันหลายๆคนพี่น้องเอ้ยอ่าสิไปรักษา อ่าอยู่ที่ฝั่งไทยพุ่นแหละมื้อนี้ก็ถือว่าได้พากันมาอ่ามอบเงินเนาะที่ว่าทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นมอบให้ทางบ่แสนเพิ่นเป็นสะพานบุญให้ทางไอ้เตียงแล้วบัดนี้ก็สิพากันไปเวียกต่อพี่น้องเอ้ยก็เลยพากันนั่งคุยกันว่าสิพากันไปงานนี่แหละแต่ว่าพ่อทางอันน่ะพี่ออนหรือว่าน้องน้องออนบ่พี่น้องเอ้ยเอ่อน้องอ้อน้องออนบ่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็เลย อ่าเปลี่ยนบรรยากาศถ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งโอ้ยเน้องพ่อพี่น้องเอ้ยก็ฮ่าๆคำๆแน่ก็ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่จิตเองก็สิได้ขอตัวจบคลิปเนาะก็สิได้อ่าขอตัวไปเวียกไปงานพี่น้องเอ้ยก็เป็นมือกล้องให้กับทางอาณาไอ้เตียงเพิ่นน้ำแน่อ่าถ่ายคลิปนำกันกับทางไอ้เตียงเลยแล้วลนเทื่อพี่น้องเอ้ยอ่าสิได้ อ่าพ่อกันเนาะอ่าฮ่าฮ่าแน่พี่น้องเอ้ย <laughs> ก็คือว่าเด้อเนาะพ่อพี่น้องเนาะฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เข้ามาเป็นกำลังใจให้มาจิตพร้อมในเด้อเนาะพ่อพี่น้อง โอเคขอให้ FC บัดสุขุสุขคนอยู่ดีไม่แห้งสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยอ่าโอเคเด้อเนาะพ่อพี่น้อง.